สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True 5G เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก nPerf
อ้น สราวุธส่งความในใจถึงแบมแบม นิชคุณหลังดราม่าสนั่น
หน่อย บุษกรย้อนเล่ามิว นิษฐาอุ้มท้องถ่ายละครไม่มีใครรู้
ศิลปินข้าวสารเอ็นเตอร์เทนเมนต์ร่วมสร้างความสุขสมาคมคนตาบอด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเช้าวันนี้นะคะ อยู่กับหญิงและนิวเหมือนเช่นเคยนะคะพอแป๊บเดียววันพฤหัสแล้ว
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ แต่ก็ยังคงมีข่าวมาฝากกันเยอะแยะมากมายเช่นเคยค่ะ
ประเด็นดราม่าตอนนี้นะคะ กับเรื่องราวของแบมแบมและก็นิชคุณนะคะ ซึ่งก็มีอีกหนึ่งคนที่ออกมาให้กำลังใจในช่วงนี้นั่นก็คือพี่อ้น
ค่ะ
สราวุธนั่นเองค่ะ เป็นกระแสดราม่าหนักหลังพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาได้พูดถึงซุปเปอร์สตาร์สาวลิซ่าแบล็คพิงค์และมีบางช่วงบางตอนที่ไปเปรียบเทียบกับนิชคุณและแบมแบมจนกลายเป็นกระแสดราม่าข้ามวันข้ามคืนกระทั่งมดดำได้ออกมากล่าวขอโทษต่อสิ่งที่พูดออกไปยอมรับบทเรียนนี้ทำให้ได้ทบทวนตัวเองท่ามกลางชาวโซเชียลที่ถูกพูดถึงเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนักแสดงหนุ่มฝีมือดีอ้น สราวุธก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ถึงนิชคุณและแบมแบมข้อความว่าจงยืนหยัดอย่างมั่นคงพี่อ้นขอเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนนะครับ #นิชคุณ #แบมแบม เชื่อว่ากว่าจะมายืนจุดนั้นได้ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านลำบากผ่านท้อผ่านเหงาจนแทบจะหมดใจแต่น้องแน่มากที่มาถึงวันนี้ไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวหรือเสียใจอะไรทั้งนั้นพี่เพื่อนแฟนๆที่รักน้องทุกคนส่งกำลังใจไปอยู่ใกล้ๆเสมอแม้อาจจะไม่ได้เห็นหน้ากันครบทุกคนคนที่ทำชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติรวมถึงสร้างแรงบันดาลใจมากมายให้กับคนรุ่นหลังๆหรือแม้แต่คนรุ่นเดียวกันเป็นตัวอย่างในความอดทนภาคเพียรและมานะพยายามย่อมเป็นคนที่สง่างามอย่างไม่ต้องสงสัย Keep on fighting brothers เชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีคนส่งกำลังใจให้น้องตรงนี้อีกเพียบคอยดูสิ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ส่งให้ทั้งแบมแบมทั้งนิชคุณรวมถึงคุณมดดำด้วย เพราะรู้ว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบพูดให้รู้สึกแย่หรอก
ใช่ แต่ว่าแฮชแท็กก็แรงทีเดียวนะคะสำหรับแฮชแท็กที่ขึ้นว่าแบนมดดำแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางคุณมดดำเองก็มีการมาเผยแชทที่ได้ไปขอโทษคุณแบมแบมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ใช
ก็เป็นการพูดคุยที่ค่อนข้างจะเข้าใจกันทีเดียวแล้วค่ะ
่
มากันที่คุณหน่อยบุษกรบ้างนะคะ ล่าสุดออกมาเล่าโมเมนต์คุณแม่มิว นิษฐา คือช่วงก่อนหน้านี้เธอถ่ายละคร ซึ่งก็ไม่ได้มีใครรู้เลยว่าตอนนั้นที่ถ่ายอยู่เนี่ยเธอตั้งท้องถึง3เดือนด้วยกันค่ะ เผยถึงเรื่องราวที่ทำให้ผู้จัดอย่างหน่อยบุษกรยังต้องขอชื่นชมออกสื่อเลยทีเดียวนะคะสำหรับนางเอกสาวมิว นิษฐาในช่วงที่ต้องถ่ายทำละครเรื่องดวงตาที่3แล้วเพิ่งจะรู้ว่าตัวเองกำลังตั้งท้องอ่อนๆในระยะเวลา3เดือนแรกแต่ว่าเธอก็เลือกที่จะไม่บอกให้ทราบถึงแม้ว่าจะมีอาการแพ้ท้องหนักแค่ไหนก็เลือกที่จะถามหาเพียงแค่มะม่วงมาทานทุกครั้งที่ออกกองค่ะ โดยคุณหน่อยเองก็ได้เปิดข้อความผ่านทาง Instagram นะคะโดยบอกว่ายินดีด้วยนะคะน้องมารินน่าเอ็นดูมากค่ะเอาจริงน้องมารินเนี่ยเล่นละครดวงตาที่3อยู่กับแม่มิวในช่วง3เดือนแรกนะลูกแล้วก็ไม่มีใครรู้ต้องบอกว่าแม่มิวเก่งมาก อดทนที่สุดเลยแม่มิวคงแพ้ท้องแต่ไม่ได้บอกใครมะม่วงเท่านั้นที่แม่มิวถามหาทุกครั้งที่ออกกองขอบคุณแม่มิวแม่ปูและน้องมารินด้วยนะลูกแล้วก็มีการแท็กไปที่3ท่านนี้นะคะต่อมาค่ะทางด้านของมิว นิษฐาเองก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับค่ะว่าขอบคุณค่ะพี่หน่อยซึ่งทางด้านเพื่อนพ้องในวงการรวมไปถึงแฟนคลับต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมเจ้าตัวกันอย่างล้นหลามค่ะ แล้วยิ่งดารานะหลายๆคนก็แบบตัวเล็กกันอยู่แล้วแล้วเวลาท้องอย่างเงี้ยก็ดูไม่ค่อยจะออกเลยว่าแบบ
ค่ะ
นี่ท้องแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
นี่ต้องให้ดูคนนี้นะคะ คุณจ๊ะ จิตตาภานะคะคลอดน้องได้2เดือน
ค่ะ
คือตอนนี้นี่หุ่นกลับมาเป๊ะแล้วเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่สำคัญลูกเป็นลูกแฝดด้วยไง เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่องราวของคุณจ๊ะกันดีกว่าค่ะ ดูแลสุขภาพรูปร่างผิวพรรณของตัวเองมาอย่างดีโดยตลอดนะคะ สำหรับนักแสดงสาวจ๊ะ จิตตาภา ยิ่งพอรู้ว่าตัวเองกำลังจะมีลูกแฝดก็ต้องทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับเจ้าตัวน้อยทั้งสองคนอย่างเต็มที่ และเมื่อจ๊ะ จิตตาภาได้ให้กำเนิดน้องโอบ น้องอารีออกมาลืมตาดูโลก สร้างความปลื้มปริ่มให้กับคุณสามีเอิร์นนิธิพัฒน์เป็นที่เรียบร้อย เธอก็ขอปลีกเวลามาดูแลรูปร่างตัวเองเพื่อให้กลับมาสวยเป๊ะเหมือนเช่นเคย โดยล่าสุดนะคะคุณแม่ลูกแฝดหลังคลอดเพียง2เดือนก็โชว์หุ่นแล้วค่ะ น้ำหนักนี่ลดลงอย่างรวดเร็ว หุ่นกลับมาเป๊ะสมส่วนเหมือนก่อนจะตั้งท้องเลยล่ะค่ะ แถมยังมีรอยยิ้มสดใสมาแจกให้กับแฟนๆที่ติดตาม IG อีกด้วย บอกว่าชุดพร้อมแต่ใจยังไม่พร้อม ในส่วนของการออกกำลังกายก็คือยังไม่เริ่มสักที ใส่ชุดมาเกาะเครื่องเอาฤกษ์เอาชัยไว้ก่อนละกันเนาะ งานนี้เพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณแม่หุ่นดีมาก ที่สำคัญใบหน้ายังสดใสดูเด็กอ่อนกว่าวัย จนหลายคนต้องขอเคล็ดลับกันแบบรัวๆ แล้วคุณแม่ลูกแฝดอาจจะยุ่งขนาดไหน ทำไมดูไม่โทรมเลยเนาะ เพื่อนพี่อีกคนนึงก็อย่างเงี้ย่แหละ
ใช นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ช่วงนี้ก็บางคนเนี่ยมาผอมตอนเลี้ยงลูก เพราะเหมือนแบบว่าไม่ได้นอนบ้าง กินไม่ทันบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ ให้นมลูกบ้างอะไรแบบนี้เนอะ ส่วนเราเตรียมตัวไว้ก่อนค่ะ
ใช่
เราเตรียมเหมือนมีลูกทั้งๆที่เราไม่คิดจะมีลูกนะคะ โดยการสร้างพุงของเราไว้ก่อน
ใช่ค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดวิกฤตอะไรอีกบ้าง
<laughs> ใช่ ถูก
ต่อให้เราไม่มีอะไรรับทาน เราจะมีไขมันมาสลายต่อไป
<chuckles> ใช่แล้ว <laughs>
ขอบคุณตัวเองด้วยนะคะ ทำดีมากนิว ทำดีแล้ว
อา
<laughs> ค่ะ มากันที่เหล่าศิลปินข้าวสารเอ็นเตอร์เทนเมนต์กันบ้างนะคะ ล่าสุดก็น่ารักมากๆเลยค่ะ มีการไปร่วมกันสร้างความสุขกับสมาคมคนตาบอด โดยการแนะนำเทคนิคต่างๆในการแต่งเพลงและก็ร้องเพลงค่ะ ศิลปินข้าวสารเอ็นเตอร์เทนเมนต์แชร์ประสบการณ์การทำเพลง ร่วมสร้างสุขสนับสนุนนะคะ สมาคมคนตาบอด แนะเทคนิคการแต่งเพลงและร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ในการก้าวข้ามมาเป็นศิลปินในวงการบันเทิง โดยมีศิลปินร่วมให้ความรู้เช่น Power Pat Seven Day Crazy และศิลปินสาวโซอย่าง Apple Lapis จาก Home Six ค่ะ นอกจากจะแชร์ประสบการณ์เส้นทางบันเทิงแล้ว ทางสมาคมคนตาบอดก็ยังได้จัดมินิคอนเสิร์ตให้ได้ฟังกันด้วย โดยมีศิลปินวง Seven Day Crazy SDF มาร่วมสร้างความสุข ผ่อนคลายความเครียดให้กับพี่ๆน้องๆสมาคมคนตาบอดค่ะ ซึ่งคุณแชมป์ SDF เองก็เผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยแชมป์กับสมาคมคนตาบอด และสถาบันดนตรีคนตาบอดร่วมงานกันมาหลายปีแล้ว ดีใจที่ทุกครั้งที่ได้มาน้องๆนักดนตรีเขาก็ดีใจเหมือนกัน ศิลปินเข้าไปใกล้ชิดร่วมกิจกรรมกับเขา ไปสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้ม เราเองก็ได้ไปแลกเปลี่ยนพลังบวกซึ่งกันและกัน รวมทั้งสร้างแรงบันดาลใจด้วย ยิ่งดีใจไปใหญ่ตรงที่เราชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในศิลปินเนี่ยไปช่วยกันสอน แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้กับทุกคนที่นี่ และโบ๊ทจาก Seven Day Crazy ก็ได้เผยต่อนะคะ บอกว่าสำหรับการถ่ายทอดความรู้และเทคนิคการทำเพลงให้กับน้องๆสมาคมคนตาบอด การสอนเป็นไปได้ค่อนข้างง่ายค่ะ เพราะว่าพี่ๆน้องๆเขามีประสาทสัมผัสในการฟังที่ดีกว่าเรา ไม่เป็นอุปสรรคในการถ่ายทอดความรู้เลยครับ ส่วนมินิคอนเสิร์ตยินดีและก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้ครับ
ช่วงนี้นะคะ True ปลูกปัญญาค่ะ จัดสัมมนาออนไลน์ชวนคุณครูมัธยม 6 นะคะ ทั่วประเทศให้มาล้อมวงพูดคุยแนะแนวการศึกษาในปี
ค่ะ
2565 นะคะ ตอบโจทย์ยุค New Normal เดี๋ยวมีรายละเอียดมาฝากกันค่ะ
True ปลูกปัญญาตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา ขอยืนหยัดอยู่คู่การศึกษาไทย เคียงข้างดูแลคุณครูฝ่าวิกฤตโควิด -19 จึงได้จัดงานสัมมนาออนไลน์ TCAS 65 เทรนให้สอบติด ติดให้ตรงเทรนด์ครั้งแรกที่ภาคเหนือให้กับคุณครูม.6 ทั่วประเทศ เพื่ออัปเดตข้อมูล TCAS 65 และเทคนิคการทำ portfolio ให้ชนะใจกรรมการ เสริมศักยภาพความพร้อมของคุณครู เพิ่มแนวทางฝันให้นักเรียนก้าวสู่อนาคตที่มั่นคง พร้อมพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ด้านการแนะแนวการศึกษาผ่าน True V Room ในการนี้ ดร.เนชนกวิภาตาศิลปิน หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านความเป็นเลิศทางธุรกิจและการศึกษากลุ่ม True ได้ร่วมเปิดงานสัมมนาออนไลน์ภาคเหนือ และกล่าวต้อนรับคุณครู พร้อมส่งกำลังใจให้คุณครูมุ่งมั่น ตั้งใจ สร้างสรรค์เด็กไทยให้มีคุณภาพ
การที่เขามีเข็มทิศที่นำทาง แล้วเขามีสื่อที่เหมาะสมเข้ากิจกรรมต่างๆของ True ปลูกปัญญาเนี่ยทำให้เขารู้ว่าตัวตนของเขาที่แท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่ความมุ่งหวังของกลุ่ม True ที่เราตั้งใจจะปลูกความรู้คู่คุณธรรมนะคะให้กับเด็กไทยให้เขาเติบโตเป็นพลเมืองดีนะคะของประเทศชาติต่อไป
พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ ดร.สมยศ เกียรติวณิชวิไล คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ร่วมเป็นวิทยากรพิเศษ บรรยายในหัวข้อ ทักษะและสมรรถนะที่จำเป็น และการเตรียมตัวสร้าง portfolio เพื่อเข้าศึกษาต่อด้านวิศวกรรมศาสตร์
โลกของวิศวะมันเปลี่ยนไปนะครับ มันไม่ได้เหมือนโลกแบบเดิมๆ ที่เรามีแต่ infrastructure มาใช้ AI ใช้อะไรแล้ว บุคลิกหรือ character ของเด็กที่จะเรียนวิศวะเนี่ยมันก็ถูก shape ด้วยโลกการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ
ทั้งนี้ True ปลูกปัญญาจะจัดสัมมนาออนไลน์ TCAS 65 เทรนให้สอบติด ติดให้ตรงเทรนด์ต่อไปอีก 4 ภาค สำหรับคุณครูที่สนใจเข้าร่วม สามารถติดตามข้อมูล และลงทะเบียนจองสิทธิ์ได้ที่ Facebook Fanpage True ปลูกปัญญา
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight HD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ